ก่อนสิไปหาเห็ด กินแกงหน่อไม้กินซะก่อน แกงหน่อไม้กินซะก่อน ยายไหวจัดให้ นี่ ยายไหวจัดให้ พุ้นนะ แกงหน่อไม้หม้อบักเยอะหนึ่งเพิ่นว่า กินซะก่อน แล้วค่อยไปหาเห็ด เดี๋ยวมันจะไม่มีแฮง อันนี้คือคลิป อันนี้คือคลิปถ่าย เดี๋ยวจะให้ดูคลิปแอบถ่ายนะครับ ในคลิปแอบถ่ายนะครับ นี่แอบถ่ายครับผม แอบถ่ายแกงหน่อไม้ครับผม จ๊ะเอ๋ <laughs> เอ้ อุ้ย พุ้นนะ นี่ เดือดบอกๆ อ้าว ลืม เซาเดือดแล้ว ปิดแก๊สแล้ว โอ้ย เห็นนะ อ่ะ เอามา ถ่ายแล้ว เบิ่งใกล้ๆ พุ้นนะ พุ้นนะ ยังออกๆ ขึ้นมาอยู่พุ้น พุ้น หอม ยายไหวใส่ผักขาวะ
เออ
อื้อหือ อื้อหือ
ตาไปพัดนู้นมันพอดีแล้วบ่
โอเคแล้วครับ รุ่นนั่นนะ ลิ้นแค่
เต็มที่
เต็มที่
เอาไป เอาไปครับ ไม่หมดแล้วครับ
เต็มบักคักเลย ยายไหวบอกยายไหวจัดให้ แกงหน่อไม้ใส่ผักขา และยอดบักอือ บ่บักอือกะบ่แม่นยายไหวหาเอาแถวนี้บ่ หรือไปเอาอยู่สวน
แถวนี้แหละ
บ่ เถอะ สมบูรณ์หลาย หาเอาแถวนี้เพิ่นว่า นะ พุ้นนะ ตอนหน่อไม้เป็นตอนหน่อไม้เด้อ
แกงเมือเผื่อเขานางแขกเลยนี่
หืม
ให้ตัวเมือฝากเขานางแขกนะ
โอ้ ให้เอาเมือ โอ้
แกงให้เมือธาตุพร้อม
พาด ให้แกงเอาเมือธาตุพร้อมเพิ่นว่า
เมือฝากเขาป้าแขกป้าเกิกนะ
โอ้ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โอเคนะครับเด้อ สิได้เวลาสิไปกินแล้วได้บาดนี่ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ